เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราจะมาแจ้งอัปเดตข่าวสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยกันนะคะ รัฐบาลไร้ทางออกช่วยชาวไร่อ้อย บีบโรงงานน้ำตาลจ่าย สอง บาทต่อกิโลกรัม รัฐบาลหาทางเซฟงบกลาง แปดพัน ล้านบาทตั้งยันยง ประธานคณะทำงานหารือโรงงานจ่อดึงส่วนต่างกำไรใส่กองทุนอ้อย ลดการเผาอ้อย สอง บาทต่อกิโลกรัมแทนการใช้งบกลาง หลังครม.ไม่ให้เก็บจากผู้บริโภค โรงงานค้านเก็บ สอง บาทเฉือนไป ห้าพัน ล้าน เช่นเคยนะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้ เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ มาแล้วนะคะสำหรับอัปเดตความคืบหน้าสำหรับเงินตัดอ้อยสดลดฝุ่น พี เอ็ม มีรายงานในคลิปนี้ด้วยนะคะ อุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายที่อยู่ในระบบตลาดเสรี มานับตั้งแต่มีการลอยตัวราคาน้ำตาลในประเทศเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ ต้องถูกภาครัฐควบคุมอย่างเข้มงวดหลังจากกระทรวงพาณิชย์ออกมาตรการควบคุมอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายทั้งระบบเมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยกระทรวงพาณิชย์ได้ประกาศควบคุมราคาน้ำตาลหน้าโรงงานเป็นครั้งแรก โดยใช้อำนาจพรบว่าว่าด้วยราคาสินค้าและบริการเพื่อกำหนดให้ราคาน้ำตาลทรายขาวอยู่ที่กิโลกรัมละ สิบเก้า บาท และน้ำตาลทรายขาวบริสุทธิ์ ยี่สิบ บาท ซึ่งปกติกระทรวงอุตสาหกรรมเป็นผู้ประกาศราคาหน้าโรงงานตามพรบอ้อยและน้ำตาลทราย รวมทั้งได้ออกประกาศควบคุมการขายปลีกราคาน้ำตาลในประเทศ โดยราคาน้ำตาลทรายขาวอยู่ที่ ยี่สิบสี่ บาท และน้ำตาลทรายขาวบริสุทธิ์ ยี่สิบห้า บาท และกำหนดมาตรการควบคุมการส่งออกน้ำตาล ซึ่งการส่งออกน้ำตาลเกิน หนึ่ง ตันต้องขออนุญาต นอกจากนี้นะคะ คณะรัฐมนตรีหรือครม.รับทราบแนวทางการพิจารณาวงเงินชดเชย การตัดอ้อยสดเพื่อลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เกิดจากการเผาอ้อย แปดพัน ล้านบาท แต่หลังจากนั้นโรงงานน้ำตาลและชาวไร่อ้อยได้เข้าชี้แจงกับกระทรวงพาณิชย์ เพื่อนำเสนอข้อมูลอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาล และทำให้รัฐบาลยอมตั้งคณะทำงานขึ้นมา เพื่อหาแนวทางดูแลชาวไร่อ้อยให้ได้รับประโยชน์ จากราคาน้ำตาลในตลาดโลกที่สูงขึ้น โดยล่าสุดกระทรวงพาณิชย์ได้ยอมให้มีการปรับราคาน้ำตาลหน้าโรงงานกิโลกรัมละ สอง บาท เพื่อให้ชาวไร่อ้อยมีรายได้เพิ่มขึ้นจากระบบแบ่งปันผลประโยชน์ เจ็ดสิบต่อสามสิบ ส่วนการตัดอ้อยสดเพื่อลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เห็นว่า ไม่ควรเป็นภาระของผู้บริโภคน้ำตาลที่ต้องมาจ่ายส่วนนี้จึงยอมให้ปรับราคาหน้าโรงงานขึ้นเพียง สอง บาท เตรียมหารือโรงงานจ่ายเข้ากองทุน สอง บาทนะคะแหล่งข่าวจากทำเนียบรัฐบาลได้เปิดเผยรัฐบาลต้องตัดสินใจแนวทางการหาเงินมาใส่ในกองทุนสิ่งแวดล้อมเพื่อสนับสนุนไม่ให้เกษตรกรเผาอ้อยซึ่งจะเกิดปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งเดิมนั้นมีข้อเสนอจากสำนักคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายหรือสอน ให้ขึ้นราคาน้ำตาลเพิ่มอีกสองบาทแต่ครม.ไม่เห็นด้วยในแนวทางนี้และมีข้อเสนอให้รัฐจัดงบประมาณ แปดพัน ล้านบาทเพื่อดำเนินการส่วนนี้ทั้งนี้ครม.มอบหมายให้กระทรวงอุตสาหกรรมในฐานะที่กำกับสอน หาแนวทางที่เหมาะสมในการว่าจะนำเงินจากส่วนใดให้กองทุนอ้อยและน้ำตาลทรายเพื่อไม่ให้กระทบผู้บริโภคมากขึ้นโดยรัฐบาลมองว่าการปรับราคาน้ำตาลขึ้นสองบาทเป็นภาระต่อผู้บริโภคมากอยู่แล้วและหากจะหาเงินมาใส่กองทุนอ้อยเพื่อลดการเผาอ้อยจึงไม่ควรผลักภาระให้ผู้บริโภคดังนั้นจึงตั้งคณะทำงานบริหารความสมดุลในอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลเพื่อหาแนวทางที่เหมาะสมโดยมีนายยันยงพวงราชที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานเพื่อหารือให้โรงงานผลิตน้ำตาลเป็นผู้รับภาระในส่วนที่จะเอาเงินใส่กองทุนสิ่งแวดล้อมเพราะโรงงานเป็นผู้รับผลผลิตจากชาวไร่มาแปรรูปเป็นน้ำตาล ขณะที่ราคาขายปลีกและส่งออกปรับเพิ่มขึ้นมากจึงกำไรมาใส่กองทุนอ้อยได้โดยไม่กระทบผู้บริโภคซึ่งกำลังหาข้อสรุปนะคะด้านนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์กล่าวว่ารัฐบาลกำหนดให้ขึ้นราคาน้ำตาลเพียงสองบาท ซึ่งเป็นส่วนที่ช่วยเหลือต้นทุนชาวไร่อ้อยเท่านั้นส่วนแนวทางการขึ้นราคาอีกสองบาทเพื่อสมทบเข้ากองทุนอ้อยและน้ำตาลเพื่อดูแลสิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องรัฐบาลไม่เห็นด้วยและได้สั่งการให้สอนหาแนวทางที่เหมาะสมมาเสนอครม.ส่วนประเด็นที่จะให้โรงงานน้ำตาลเป็นผู้รับภาระจะเหมาะสมหรือไม่นายภูมิธรรมแจ้งว่ายังตอบไม่ได้ในขณะนี้ต้องดูข้อเสนอของหน่วยงานที่ได้รับมอบหมายเช่นเดียวกับการใช้งบประมาณเข้ามาเติมในกองทุนอ้อยและน้ำตาลซึ่งต้องดูข้อเสนอที่เข้ามาก่อนน้ำตาลขึ้นสองบาทตอนนี้ก็โอเคแล้วส่วนที่เหลืออีกสองบาทที่จะมาจากการฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า จะไม่ให้ขึ้นแต่ให้ไปดูว่าจะทำอย่างไรเพราะเรื่องนี้ผู้บริโภคจะไม่ต้องรับผิดชอบนายภูมิธรรมแจ้งนะคะโรงงานน้ำตาลค้านเก็บสองบาทแหล่งข่าวจากกลุ่มอุตสาหกรรมน้ำตาลสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือสอท กล่าวว่าอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายแตกต่างจากอุตสาหกรรมอื่น เพราะเป็นระบบแบ่งปันผลประโยชน์ ระหว่างโรงงานเป็นสัดส่วน สามสิบเปอร์เซ็นต์ และชาวไร่อ้อย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นค่าใช้จ่ายอื่นๆที่ต้องให้โรงงานควักจ่ายจะเป็นการกินส่วนแบ่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั้น ซึ่งหากต้องให้โรงงานเป็นผู้จ่าย สอง บาท หรือคิดเป็นมูลค่า ห้าพัน ล้านบาทต่อปี ขณะที่ยอดขายน้ำตาลรวมปีละ สองแสน ล้านบาท โรงงานได้ส่วนแบ่ง หกหมื่น ล้านบาท เมื่อต้องจ่ายเงินอุดหนุนอีกคิดเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ของส่วนแบ่งยอดขายที่โรงงานจะได้รับ เมื่อเทียบกับราคาขายในประเทศซึ่งก็ไม่ได้มีส่วนแบ่งกำไรมากมาย วันนี้หากส่งน้ำตาลข้ามชายแดนไป ผู้ขายก็ได้กำไรเกือบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเมื่อเทียบกับ ราคาที่ให้ขายในประเทศ ผู้ขายจะขาดทุนกำไร ถ้ายังให้ชดเชยไปอีกโรงงานก็เหมือนโดนสองเด้ง ขณะที่ต้นทุนการประกอบการของทุกธุรกิจเพิ่มขึ้น ทั้งค่าแรงค่าน้ำค่าไฟค่าขนส่งทำให้ราคาสินค้าหลายประเภทปรับเพิ่มขึ้น ขณะที่การปรับขึ้นราคาน้ำตาลกลับไม่ได้เป็นผลประโยชน์ต่อผู้ผลิตฝ่ายเดียว ถึงแม้ว่าจะขึ้นราคาน้ำตาลในประเทศเป็นกิโลกรัมละ ยี่สิบสี่ บาท ยังถูกกว่าราคาตลาดโลกที่ ยี่สิบเจ็ด บาทนะคะ ทำให้ผู้ผลิตในอุตสาหกรรมเกี่ยวเนื่องในประเทศยังชนะต้นทุนน้ำตาลประเทศเพื่อนบ้านด้วยซ้ำ และมีความจำเป็นอะไรที่จะต้องช่วยอุ้มราคาน้ำตาลในประเทศขนาดนี้รวมทั้งต่อไปนี้ยิ่งราคาน้ำตาลในประเทศราคาถูก ยิ่งส่งเสริมให้เกิดการบริโภคในประเทศเพิ่มขึ้น จากปัจจุบัน สองจุดห้า ล้านตันอาจเพิ่มเป็น สาม ล้านตัน อยากให้มองหาปัญหา อยากให้มองหาทางแก้ปัญหาทีเดียวจบมากกว่านี้ ทางด้านนายวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยม อธิบดีกรมการค้าภายใน ได้กล่าวว่าปัญหาขาดแคลนน้ำตาลหลังขึ้นราคาคาดว่าเป็นภาวะที่เกิดขึ้นช่วงแรก แต่อีกไม่นานน้ำตาลจะไม่ขาดตลาด ซึ่งได้หารือกับสอนอให้ดูผลผลิตน้ำตาลที่ออกสู่ตลาดไม่ให้กระจุกตัวเกินไป และถ้าบริหารจัดการได้ดีจะทำให้น้ำตาลทรายไม่ขาดตลาด เพราะไทยผลิตได้ปีละ สิบ ล้านตัน โดยส่งออก แปด ล้านตัน บริโภคในประเทศเพียง สอง ล้านตัน สำหรับการขออนุญาตส่งออกขณะนี้ไม่ได้ควบคุมการส่งออกน้ำตาลโดยคณะกรรมการกลางว่าด้วยราคาสินค้าและบริการหรือกกร.แต่ให้กลับไปใช้กลไกเดิมก่อนที่จะประกาศให้น้ำตาลเป็นสินค้าควบคุม คือผู้ที่ส่งน้ำตาลออกตั้งแต่ หนึ่ง ตันขึ้นไปให้อนุญาตจากสอนอเหมือนเดิม โดยขณะนี้กระทรวงพาณิชย์และสอนอเชื่อมโยงข้อมูลกัน ซึ่งทำให้โรงงานกลับไปใช้ช่องทางเดิมในการขออนุญาตส่งออกน้ำตาลตามปริมาณที่กำหนดนะคะ อัปเดตความคืบหน้าสำหรับพี่น้องเกษตรกรเงินชดเชยค่าตัดอ้อยสดลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ แล้วก็คืบหน้าการปรับขึ้นราคาน้ำตาลหน้าโรงงานอีก สอง บาทต่อกิโลกรัม ซึ่งล่าสุดก็ไม่คืบหน้าเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าแอดก็เอา ความคืบหน้าล่าสุดแล้วกันนะ มารายงานให้กับพี่น้องเกษตรกรและประชาชนทั่วไปได้รับทราบข่าวสารนะคะ